ขออนุญาตยืนนะฮะจะได้มองเห็นกันทั่วๆก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการ พระเถรานุเถระทุกรูป แม่ชี ที่ได้ กรุณามีเมตตามาร่วมประชุมกับเราด้วย แล้วก็ บางรูปเนี่ย เมื่อสองปีก่อนก็เคยเคยมาร่วมกับเราด้วยนะฮะก็ เรียกว่าเป็นแฟนคลับแบบเป็น เอฟ ซี นะฮะที่ที่เหนียวแน่นนะฮะของหมอสราวุธนะฮะ เราก็มาช่วยกันทุกปียกเว้นสองปีที่เป็นโควิดอย่างที่เรารู้กัน ท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์หมอนัทก็อุตส่าห์ มาร่วมกับเราด้วยตลอดแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทางหน้าแล้วก็ที่สำคัญคือ เพื่อนๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ หมอสราวุธบอกว่าเป็นงานใหญ่มากมีคนมาร่วมมากกว่าที่คาดไว้เยอะเลย อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมอีกอันหนึ่งหลังโควิด ปิดไปสองปี แล้วก็เกิดขึ้นทุกแห่งนะทุกประเทศด้วยและทุกสถานการณ์ด้วย พอมันปิดไปสองปีมันก็อั้นไว้พอเปิดขึ้นมาก็ไหลพรวดออกมา ฝรั่งเขาเรียกว่า revenge revenge คือแก้แค้น สองปีนั้นไม่ได้ช้อปปิ้งเลย พอเปิดให้ช้อปปิ้งก็แก้แค้นช้อปปิ้งใหญ่เลย สองปีไม่ได้เที่ยวไม่ได้ท่องเที่ยวพอเปิดให้ท่องเที่ยวก็มากันใหญ่เลยนะแล้วก็รับมือกันแทบไม่ไหวเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ ของมนุษย์ ที่ว่าอะไรที่มันอัดอั้นตันใจพอเปิดขึ้นมาให้เสรีเนี่ยก็ ก็เกิด ปรากฏการณ์แบบนี้นะเพราะฉะนั้นแบบนี้เราก็เจอปรากฏการณ์แบบนี้ ปีนี้เป็นปีที่ครั้งที่ยี่สิบสอง ที่พวกเราร่วมมือร่วมใจกัน จัดประชุมวิชาการเกี่ยวกับ ยาเสพติด และที่สำคัญก็คือเราเราสนใจในเรื่องของผู้ ผู้เสพยาเสพติดแล้วก็ผู้เสพติดนะ ส่วนในเรื่องของการปราบปรามอะไรต่ออะไรก็ทางตำรวจทางปปส.ก็ว่ากันไปนะครับแต่พวกเราเนี่ยจะสนใจ ในเรื่องของผู้ผู้เสพและผู้ติดนะว่าจะทำยังไง ให้เขา กลับไปสู่ภาวะที่เป็นปกติอย่างเดิมได้ก่อนเสพได้ เขาจะได้ใช้ชีวิต อย่างมีศักดิ์ศรี อย่างมีคุณภาพ แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของครอบครัวเป็นที่ เชื่อถือของชุมชนของเขา หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือเป็นคนไทยที่มีคุณภาพนั่นเอง ปีนี้ หัวข้อ เขียนไว้ดีมากว่าเราจะทำดีที่สุดเลย เพื่อทุกชีวิต Doing our best for all Doing our best for all เราจะทำให้ดีที่สุดสำหรับทุกชีวิต มาติดใจตรงว่าแล้วเราจะทำอะไรถึงจะดีที่สุด จะทำอะไรดีจะทำยังไงดี จริงๆเมื่อกี้ได้ดูโปสเตอร์ดู การออกร้าน เป็นตัวอย่างของสิ่งดีๆงามๆที่หลายๆฝ่ายได้ทำมา แล้วก็เดี๋ยวจะมารับรางวัลกันเยอะแยะเลยนะครับ จริงๆก็ทำดีอยู่แล้วล่ะ นะ ปัญหาผู้เสพยาหรือว่าปัญหาการติดยาเสพติดเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ประเทศไทยเนี่ย มีประสบการณ์แล้วก็มีความสำเร็จมา หลายๆด้านด้วยกัน เราไม่ได้ทอดทิ้งใครมาเลยตั้งแต่ต้นนะ เราก็ช่วยกันมาพัฒนากันมา แล้วก็เชื่อว่าหลายๆอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี แก่กันและกันได้อย่างเยี่ยมอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ผมมีโอกาสได้ อ่านเจอพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่เก้า ซึ่งพระราชทานไว้ สามสี่สิบ ปีแล้ว รับสั่งไว้อย่างนี้ สิ่งสำคัญสองสิ่งที่ คนไทยจะต้องยึดมั่น เพราะเป็นรากฐานของบ้านเมืองไทย หนึ่งก็คือความเป็นไทย สองก็คือความสามัคคี หนึ่งคือความเป็นไทย สองคือความสามัคคี เดี๋ยวผมจะลองจะ ขยายความสักนิดหนึ่งนะครับทำไมรับสั่งอย่างนี้แต่ว่าที่รับสั่งพูดไปชัดเจนว่าความเป็นไทยนี่แหละ เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเราได้ ได้สร้างมา จนกระทั่งสามารถตั้งอาณาจักรได้ตั้งบ้านตั้งเรือนได้ จนเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วก็ถ่ายทอดกันมา สู่ลูกสู่หลานจนกระทั่งรุ่นเราเนี่ยความเป็นไทย อันที่สองก็คือความสามัคคี แน่นอนในการสร้างบ้านสร้างเรือนเนี่ย หรือสร้างอาณาจักรเนี่ย บางครั้งก็เจอวิกฤต บางครั้งก็เจออุบัติเหตุอุบัติภัยเยอะแยะหมดเลยแต่ว่า ปู่ย่าตายายเราก็สามารถจะประคับประคองให้ อาณาจักรไทยอาณาจักรสยามเนี่ยอยู่มั่นคงจนกระทั่งทุกวันนี้ เมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วสกวเนี่ยได้ให้ทุนทำวิจัย อาจารย์ฉัตรทิพย์นาคสุภาที่จุฬาแล้วก็นักวิชาการไทยศึกษาเนี่ยหลายๆประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่มีคนไทยคนไตคนจ้วง คนลื้อคนอะไรก็ตามที่เป็นเชื้อไทยเนี่ยที่พูดไทยรู้เรื่องกันเนี่ย มี ห้าหก ประเทศด้วยกัน นักวิชาการจีน ที่กวางสี นักวิชาการเวียดนาม ที่เมืองแถนนักวิชาการไทยเยอะแยะเลยที่กรุงเทพที่เชียงใหม่ที่มหาสารคามช่วยกัน นักวิชาการลาว นักวิชาการสิบสองปันนานักวิชาการของพม่าที่รัฐฉานแล้วก็ นักวิชาการอินเดียที่ไทยอาหม พวกนี้เป็นคนไทย เป็นลูกหลานไทยแล้วก็ศึกษาประวัติของตัวเองขึ้นมาแล้วก็มา ประมวลกันว่าแล้วมันมีอะไรที่ ที่พูดว่าเป็นความเป็นไทยได้แล้วเหมือนกันหมดเลย ก็ปรากฏว่ามี น่าทึ่งมากเลย มีข้อสรุปอย่างนี้สั้นๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่จบ หลักฐานชัดเจนตอนนี้จากการดูไมโตคอนเดรีย จากการดูอะไรต่ออะไรเยอะแยะหมดหลักฐานต่างๆตอนนี้มีกลุ่มคนเชื่อว่านักวิชาการเชื่อว่ากลุ่มคนไทยแรกๆเนี่ยเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเนี่ยปรากฏขึ้นที่ ทิศใต้ของแม่น้ำแยงซีเจียงแถวกวางตุ้งกวางสี แล้วก็ อพยพมาทางตะวันตกตลอดเลย ไม่ไม่มีหลักฐานอพยพไปทางตะวันออกของจีนแต่มาทางตะวันตก ขึ้นไปที่กวางสีก็กลายเป็นไทยจ้วงวันนี้ มีประมาณสิบหกล้าน ยังพูดกูมึงอยู่ เพราะว่าเขาเป็นไทยที่ยังไม่ได้รับศาสนาพุทธ เป็นไทยแท้ๆเลย นับถือผีนับถือเรื่องขวัญ แล้วก็ ชอบร้องเพลง แต่มีน้ำใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกัน มาที่เวียดนามเหนือก็เป็นเมืองแถนตอนนี้ชื่อเขาเปลี่ยนเป็นเบียนเดียนเปียนฟู แต่ก็คือเมืองแถนเองไปคุยได้เลยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ ไปที่ลาวไปที่ลาวก็ตั้งสปปลาวเป็นประเทศเอกราชวันนี้ ขึ้นไปที่สิบสองปันนาเป็นพวกไทยลื้อ แล้วก็ มาที่ไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือแล้วก็ล่นมาทางภาคกลางจนมาเป็นประเทศสยามก็ตั้งประเทศได้เหมือนกันตกลงมีสองกลุ่มที่ตั้งประเทศได้ คือสยามหรือไทยกับสปปลาว ไปทางตะวันตกอีกก็ไปตั้งรัฐฉานขึ้นมา ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพม่าเป็นรัฐฉานเป็นคนเยอะเหมือนกัน แล้วก็ข้ามไปที่ แถวแม่น้ำพรหมบุตร แม่น้ำพรหมบุตรก็ไปตั้ง รัฐไทยอยู่ที่นั่นเล็กๆไม่ใหญ่ ดูทั้งหมดเลยนักวิชาการเขาดูทั้งหมดละ เขาสรุปสองอันที่น่าสนใจมาก การที่ชนชาติใดก็ตามประเทศชาติใดก็ตามมีลักษณะเฉพาะเนี่ย เกิดจากปัจจัยสามปัจจัย หนึ่งคือประวัติศาสตร์ของเขา สองคือวัฒนธรรมของเขา สามคือวิถีชีวิตของเขา หนึ่งคือประวัติศาสตร์ สองคือวัฒนธรรม สามคือวิถีชีวิต แล้วคนไทย เจ็ดแปด ประเทศที่ผมเล่าเนี่ย เวลาไปศึกษาเนี่ยมันชัดเจน มันมีประวัติศาสตร์เนี่ย ร่วมรากเดียวกัน แต่เมื่อแตกแยกไปอยู่ประเทศต่างๆแล้วก็มีประวัติศาสตร์เฉพาะที่เพิ่มขึ้นมาทีหลังแต่ว่ามันมีประวัติศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานของความเป็นไทยเนี่ย เหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราจะศึกษาประวัติศาสตร์ เจ็ดแปด กลุ่มของคนไทยเนี่ยเราต้องศึกษาสามระยะ หนึ่งก็คือระยะที่เป็นสังคมไทยบุพการ สองคือระยะที่สังคมไทยเนี่ยรับเอาพุทธเถรวาทเข้ามาแล้ว พอรับพุทธเถรวาทเข้ามามันก็บาลีสันสกฤตก็ไหลตามมา จะมาพูดกูมึงไม่ได้แล้ว ต้องพูดข้าพเจ้าอะไรก็ว่าไป แล้วก็อันที่สามคือ หลังๆเนี่ย เรื่องทุนนิยมตะวันตกมันก็เข้ามาถาโถมเข้ามา ตอนหลังก็อาจจะต้องร่วมโซเชียลมีเดียเข้ามาด้วย เลยทำให้วิถีชีวิตเนี่ยของคนรุ่นใหม่เนี่ยของคนไทย เจ็ดแปด ประเทศเนี่ยมันก็ไม่เหมือนปู่ย่าตายายเหมือนกัน ที่เขาบอกว่ามี intergenerational gap มีช่องว่างระหว่างวัยมากเหลือเกินช่วงนี้ โอเคนะฮะถ้าเรามีหลักในการคิดอย่างเงี้ยแล้วเราย้อนกลับไปดูความเป็นไทยที่รัชกาลที่เก้าบอกว่าต้องยึดให้มั่นนะอย่าไปทิ้งซะ อย่าไปทิ้งซะ นักวิชาการกลุ่มนี้ไปดู คนไทย เจ็ดแปด ประเทศแล้วมีลักษณะร่วมกันอยู่อันหนึ่งคือ คนพวกนี้ กินข้าวกินปลา กินข้าวกินปลา เจอกันเนี่ย สิ่งที่ทักสิ่งแรกก็คือกินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง อาหารการกินก็ เป็นข้าวปลาวิถีชีวิตเนี่ยอยู่กับน้ำเพราะอะไรเพราะว่าถ้าจะกินข้าวก็ต้องปลูกข้าว และปลูกข้าวดีที่สุดคือปลูกข้าวนาดำ เพราะนั้นคนพวกนี้จะไปเลือกที่เนี่ยตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่ลุ่ม ต้องมีแม่น้ำไหลผ่านหรือมีบึงใหญ่ บึงกาฬเอ่ยบึงบรเพชรเอ่ยบึงสีไฟต้องมีบึงใหญ่ แล้วรอบๆแม่น้ำหรือบึงเนี่ย ก็จะเป็นที่ลุ่มที่น้ำท่วมปีละสักสองสามครั้งสองสามเดือนเพื่อให้ข้าวมันโตเจริญเติบโต ส่วนบ้านเรือนเนี่ยจะเลือกเอาที่ขอบ ที่เป็นที่สูง เรียกเนินบ้างเรียกโคกบ้างเรียกอะไรถ้าอะไรบ้าง เห็นภาพไหมฮะ ท่านทั้งหลายที่มาจากจังหวัดในประเทศไทยนะอย่าไปต้องไม่ต้องไปพูดถึงที่ลาวที่เวียงฟูนะมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยเหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลย คราวนี้ คนไทยเขาถืออะไรสำคัญ เขาถือ ชีวิตเขาเนี่ยมีสามมิติ หนึ่งก็คือครอบครัวกับตระกูลของเขาเนี่ยมิติแรกเลยเพราะอยู่ใกล้ เป็นมิติของครอบครัวของตระกูล เอ่อ เรือนพักเนี่ยเขาเรียกเรือน เรือนที่เขาอยู่ในครอบครัวเนี่ยเขาเรียกเรือนหรือเฮือน นะภาษาลาวภาษาเหนือเขาเรียกว่าเฮือน ภาษาหลายภาษาเขาเรียกเฮือนนะเรียกเรือนเรือน สำคัญที่สุดเลยคือครอบครัว ตระกูลตระกูลนี่เรียกว่า บางเผ่าเรียกว่าดั้ม ดั้มแล้วคนไทยทุกกลุ่มเนี่ยจะถือสองระบบคือระบบผี กับระบบขวัญ ระบบผีนี่ชนเผ่าอื่นก็มีแต่ว่าของคนไทยเนี่ยเขาจะมีลักษณะเฉพาะเขา ผีที่ใหญ่ที่สุดอยู่บนฟ้าเขาเรียกผีแถน แถนหลวง แต่ผีผีเนี่ยในบ้านก็มีผีในบ้านคือวิญญาณของบรรพบุรุษที่ท่านตายแล้วท่านไม่ยอมไปไหนท่านจะมาเฝ้าปกปักรักษาลูกหลานของท่าน แล้วเราต้องสร้างทำที่ไว้ให้บูชา เขาเรียกว่าผีเฮือน ผีเรือนหรือผีเฮือน แล้วในชุมชนที่เป็นเมืองเนี่ยชุมชนชุมชนเนี่ยเขาเรียกบ้านชุมชนเนี่ย คนไทยภาคกลางเรียกหมู่บ้าน เพราะคนไทยภาคกลางเอาคำว่าบ้านไปเรียกเรือน คราวนี้หลายๆเรือนก็เลยต้องเรียกหมู่บ้านไง ผมเกือบจบละเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าพูดนาน ปูภาพให้เห็นไง แล้วจะกลับมาถึงความเป็นไทย คราวนี้ อันนี้อันนี้ก็เป็นชุมชนชุมชนที่ หลายๆครัวเรือนจะต้องร่วมกันดูแลปกปักรักษาน้ำ ปกปักรักษาดินนะ ปกปักรักษาพี่น้องร่วมชุมชนในชีวิตเดียวกันเนี่ย วันนี้เราก็อยู่ในตำบลในหมู่บ้าน วันนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านเราเรียกหมู่บ้านแต่ที่จริงคนไทยเรียกบ้าน แล้วก็รู้จักเพื่อนบ้านมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายละ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเหมือนกัน ก็ชุมชนเหมือนกันวันนี้เราเรียกชุมชน แล้วคนโบราณเขาเรียกอะไรแล้วเขามีอะไรที่ผูกพันกันมี หนึ่งคือระดับครอบครัวก่อนเอาระดับครอบครัวนะ มีผี มีที่สำหรับบูชาผีในบ้าน ผีเฮือนนะ แล้วก็ขวัญขวัญเนี่ยคนไทยเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ย มีพลังชีวิตที่เรียกว่าขวัญ ข้าวก็มีขวัญนะต้นข้าวมีขวัญ ชาวนาต้องทำขวัญข้าวนะไม่งั้นรวงมันไม่สวย คนก็มีขวัญนะ เพราะถ้าไม่มีขวัญเนี่ยกำลังใจที่จะทำงานมันไม่มี ท่านอธิบดีต้องระวังนะ คนในกรมของท่านเนี่ยต้องรักษาขวัญให้ดีนะเดี๋ยวเขาไม่ทำงาน กองทัพล่ะกองทัพเวลาจะออกศึกต้องเรียกขวัญ เขาเรียกวิธีตัดไม้ข่มนาม คือพิธีทำขวัญนั่นเอง ให้มันพร้อมจะสู้ ไม่ใช่พร้อมจะถอย พร้อมจะถอยก็แย่เลยกรมนั้นก็แย่เลย โรงพยาบาลก็แย่ถ้าโรงพยาบาลคนในโรงพยาบาลไม่มีขวัญอันนี้ต้องต้องถามผอ.แล้วไปทำอะไรอยู่ ถึงทำให้คน ลูกน้องเสียขวัญหมด เรามีความว่าเสียขวัญใช่ไหม เออมีความว่าเสียขวัญมีคำว่าเรียกขวัญ เรา คืออันเนี้ยเป็นของคนไทย กลับมาที่ครอบครัวครอบครัวง่ายๆฮะครอบครัวจะมีผู้ใหญ่กับผู้เยาว์ แต่ว่าคนไทยเนี่ยจะมีคำเรียกญาติเนี่ยเยอะมากเลยไม่เหมือนชนอื่นนะ ผู้ใหญ่นี้ก็จะมีตั้งแต่พ่อแม่ชุดหนึ่งปู่ย่าตายายชุดหนึ่งลุงป้าน้าอาอีกชุดหนึ่ง แล้วยังเป็นเขยสะใภ้อีกหลายชุดนะ แล้วผู้เยาว์ล่ะผู้เยาว์ก็ลูก หลาน เหลนโหลนก็ว่าไปอีกชุดหนึ่ง คราวนี้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ใหญ่กับผู้เยาว์ในครอบครัวในตระกูลคืออะไร ง่ายๆเลยฮะเขามีหลักง่ายมากเลย ที่ทำให้ครอบครัวยั่งยืนได้เนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ย ต้องมีความรักความเมตตาต่อผู้เยาว์ และต้องอบรมเลี้ยงดู อบรมเลี้ยงดู เลี้ยงดูอย่างเดียวไม่ได้นะต้องอบรมด้วย รัชกาลที่เก้ารับให้คำนิยามอบรมว่าฝึกฝนจิตใจ จนเป็นนิสัย อบรมแปลว่าฝึกฝนจิตใจจนเป็นนิสัย อบรมให้เป็นคนขยัน อบรมให้เป็นคนรักหนังสือ อบรมให้เป็นคนตรงต่อเวลา อบรมให้เป็นคนที่ไม่โกง ซื่อสัตย์สุจริตอันนี้ต้องอบรมทั้งนั้นเลย อบรมจิตใจ จนกระทั่งติดเป็นนิสัยอันนี้เขาเรียกว่าอบรม แล้วก็เลี้ยงดูด้วย ปัญหาที่เกิดตอนนี้ครอบครัวเปราะบาง ก็เพราะแม่พ่อแม่ไม่ได้อยู่อบรมลูกต้องไปทำงานที่อื่น ปล่อยให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงหลานที่บ้าน และร้ายกว่านั้นก็คือเดี๋ยวก็ส่งเงินมาบ้างเดี๋ยวก็ไม่ส่งเงินมาบ้าง บางทีก็หายไปเลยไม่ส่งเงินมาอีกเลยทั้งผัวทั้งเมียไปทำงานที่ภาคกลาง ที่บ้านก็ไม่มีใคร ไม่มีรายได้ พระนี่แหละต้องไปช่วย เอาข้าวก้นบาตรไปให้ทั้งคนแก่แล้วก็เด็กด้วย มีครูคนหนึ่งทางอีสานเล่าให้ผมฟังบอกว่า บอกได้เลยเด็กคนไหนเนี่ยพ่อแม่มันทิ้ง ตอนแรกจะเป็นเด็กที่ร่าเริง มาเรียนตรงเวลา พูดจา หยอกล้อกับเพื่อนๆสนุกสนานเรียนก็ดี อยู่ๆหงอยไปเลย อยู่ๆเด็กคนนี้หงอยไม่พูดกับใคร แล้วก็สักพักนึงก็หายไปมาสายแล้วก็หายไป กลับมาอีกทีตำรวจจูงมือมาหาครูบอกว่ามันติดยาแล้ว มันติดยา พระเขาบอกผมเขาบอกว่าดูง่ายคนแก่ในหมู่บ้านเนี่ย เดิมลูกที่ไปทำงานลูกลูกสะใภ้ไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ยก็ส่งเงินมาทุกเดือนอยู่ๆหายไป แล้วบอกหลวงพ่อรู้ได้ยังไงรู้ ปู่ย่าตายายนี่แหละมามายืนรอที่หน้ากุฏิหลวงพ่อมาขอข้าวก้นบาตรไปเลี้ยงหลานก็เลี้ยงตัวเองเพราะมันไม่มีรายได้แล้วอ่ะ อันนี้คือครอบครัวที่แตกสลายหรือเปราะบางเพราะว่าไม่ได้เอาไอ้ความเป็นไทย สองพัน ปีเนี่ยถ่ายทอดเข้ามา แล้วไปถามดูปรากฏว่าไอ้ผัวเมียคู่นี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันหย่ากัน ไปอยู่ภาคกลางแล้วหย่าแล้วก็มีผัวมีเมียใหม่ เลยต้องไปรับผิดชอบครอบครัวใหม่ทั้งคู่ไง ก็ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งมาให้พ่อแม่กับลูกชุดเดิมอ่ะ แล้วยาเสพติดก็เข้ามาความทุกข์ยากต่างๆก็เข้ามา ผมก็นึกในใจนะว่านักจิตวิทยานักสังคมวิทยานักมนุษยวิทยาต่างๆเนี่ยน่าจะทำวิจัยนะว่ามันหนักหนาไหม เห็นเขาว่าส่วนใหญ่จะอยู่อีสานกับเหนือ ครอบครัวที่เปราะบางอย่างเงี้ย ปัญหาเรื่องปัญหาเรื่องยาเสพติด ต้องศึกษาคู่ไปกับปัญหาสังคม ปัญหาครอบครัว คราวนี้นั่นคือครอบครัว ถ้าครอบครัวเนี่ยเรายึดในความเป็นไทยเนี่ย ผู้ใหญ่ต่อผู้เยาว์และผู้เยาว์ต่อผู้ใหญ่เนี่ยรับรองไม่แตก ยาเสพติดไม่เข้า คราวนี้มาที่ชุมชนบ้างเมื่อกี้บอกแล้วนะชุมชนเนี่ย เลือกที่อยู่ด้วยกันนะแล้วก็แบ่งแบ่งที่ดิน แบ่งนาเพื่อจะทำไร่ครอบครัวนี้ได้กี่ไร่ครอบครัวมีอยู่ มีอยู่ชุมชนหนึ่งน่ารักมากเลยอยู่ทางเวียดนามเหนือ เขามีระเบียบของเขาเองแบ่งที่ทำนา คือเขามีคณะกรรมการ ชุมชนเป็นคนสูงอายุในหมู่บ้านที่ทุกคนเคารพ แล้วสิ้นปี สิ้นปีเขาจะแบ่งที่นาเนี่ย ตามจำนวนคนตอนปลายปี ปีที่แล้วเคยแบ่งทีหนึ่งบ้านไหนถ้าคนตายคนเหลือน้อยปีต่อไปจะได้นาน้อยลง ถ้ามีใครมี สมาชิกเพิ่มจำนวนมากกว่าปีที่แล้วก็จะได้นามากขึ้น คือไม่มี permanent ownership ไม่ไม่มีความเป็นเจ้าของตลอด ตลอดถาวรแต่เจ้าของนั้นเปลี่ยนแปลงทุกปีตามจำนวนสมาชิกของแต่ละครอบครัวมีคนไปถามทำไมต้องทำอย่างนี้ คนแก่เขาว่าไงรู้ไหม จะได้ประกันว่าจะได้ประกันว่า ทุกคนในหมู่ในชุมชนของเราเนี่ยมีข้าวกินทั้งปีปีหน้า จะได้ประกันว่าทุกคนในชุมชนของเราเนี่ยมีข้าวกินทั้งปี งดงามไหมฮะ ทุนนิยมตะวันตกผมว่าเขาไม่เข้าใจอ่ะ แต่อันนี้คือสังคมไทย สังคมไทยคือสังคมแล้วเวลาเขาเจอกันในชุมชนนะ เวลาเขาจะลงแขกเอ่ยเขาไปช่วยกัน เขาจะพูดสามประโยคนะครับผมจะฝากสามประโยคนี้ไว้นะ ประโยคแรกเลย เราเป็นพี่น้องกันนะ เราอยู่ในชุมชนเดียวกันเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอยู่ในตำบลเดียวกันอยู่ในอำเภอเดียวกัน เราเป็นพี่น้องกันนะสอง เราต้องมีน้ำใจต่อกัน หนึ่งเราเป็นพี่น้องกันนะ สองเราต้องมีน้ำใจต่อกันข้อสาม เราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อันนี้คือความเป็นไทย ในระดับชุมชนหนึ่ง เราเป็นพี่น้องกันนะ สอง เราต้องมีน้ำใจต่อกันนะ สามเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราจะทำดีที่สุด ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต ทำอย่างไร เอาความเป็นไทยนี่แหละครับเอามาทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องกันนะกับคนไข้ เราต้องมีน้ำใจกับเขานะ และเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลเขาจนกระทั่ง เขาหลุดพ้นจากการเสพติดให้ได้ ระดับที่สามเนี่ยเป็นระดับอาณาจักร ไปอยู่ในที่ลุ่มกว้างเชียวคนเยอะทำนาได้เยอะคนก็ไม่อยู่เยอะหลายๆหมู่บ้านและรวมเป็นเมือง มีเมืองใหญ่ขึ้นมาสักเมืองเป็น Central Admin แล้วเมืองเนี่ยจะมีหลายๆเมือง ก็มีเมืองเล็กเมืองน้อยแล้วก็เมืองใหญ่เมืองหลวง เมืองเอกเมืองหลวงเมืองที่ใหญ่ที่สุดเขาเรียกเมืองหลวงแล้วที่นั่นจะมีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินดูแลหมดทั้งอาณาจักรเลย และอาณาจักรจะอยู่ได้คือความสามัคคี ความจงรักภักดีที่พระสงฆ์นิกรมีต่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน สองความสามัคคี เพราะฉะนั้นรัชกาลที่เก้าถึงรับสั่งอย่างนี้ว่า ขอฝากสองเยอะของสองเรื่องด้วยกันที่ มันถ่ายทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษถึงเรา ที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยอยู่ได้วันนี้ หนึ่งคือความเป็นไทย สองคือความสามัคคี หนึ่งคือความเป็นไทยสองคือความสามัคคี งานยาเสพติดเป็นงานที่ยากและยาว เป็นงานที่ต้องทำตลอด ต้องมาเจอกันทุกปี แต่ละปีที่มาเจอกันก็จะมีสิ่งใหม่ๆที่เราได้ใช้ความพยายามของเราเกื้อกูลกันแล้วก็คิดขึ้นมา เพื่อจะแก้ปัญหาเขาในขณะเดียวกัน ยาเสพติดก็มีประเภทใหม่ๆขึ้นมาอยู่เรื่อย ตั้งแต่ฝิ่นเลยอะไรอะไรเฮโรอีนก็ว่ามายาบ้ายาดีอะไรอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาเจอกันทุกปี มาเจอกันมา ในความเป็นพี่น้องกันนะเราเป็นพี่น้องกันนะเราก็มาเอื้อเฟื้อกันมีน้ำใจเผื่อแผ่สิ่งที่เราได้ไปพบไปเห็นมาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน มาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ปีหน้าเราก็ตั้งต้นใหม่อีกว่าเราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนได้อย่างไร ผมหวังว่าการประชุมวิชาการในปีนี้เนี่ยซึ่งเป็นปีที่ ต้อนรับ post covid ที่จริงเขาไม่เรียก post covid นะเขาเรียกทั่วโลกเขาเรียก post pandemic แล้วเขายังไม่ยอมเรียก endemic คือมันมี pandemic ใช่ไหมสองปีที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เนี่ย มันจะต้องขยับไปเป็น endemic แต่เขาบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังยังไม่ถึง endemic ขอให้มีตรงกลางอีกสักช่วงหนึ่งเขาเรียก post pandemic ตอนนี้เราอยู่ในช่วง post pandemic ผมก็ไม่รู้ว่าจะ post นานเท่าไหร่นะ แล้วถึงจะ ไปสู่ endemic ขึ้นมานะ การประชุมครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกใน post pandemic ผมก็เชื่อว่า ด้วยความ มีน้ำใจของพวกเรา ด้วยความที่พวกเรารู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องกันนะ ด้วยความร่วมพลังกันที่ว่าเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ ซึ่งเป็นความเป็นไทยสามข้อที่ผมกราบเรียนแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกท่านจะมีพลัง ที่จะร่วมมือกันแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ ให้เพื่อนร่วมชาติของเราที่เขาเป็นตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดเนี่ย ให้พ้นภัยให้ได้ ให้เขาลุกขึ้นมา เป็น คนดีของครอบครัว เป็นคนเข้มแข็งของชุมชนของเขา แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพของประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วม ในการประชุมสามวัน แล้วก็ ขอ ตั้งเจตนาว่าการประชุม จะสำเร็จรุ่ร่วง ไปตามที่ ผู้จัดประชุมได้ตั้ง วัตถุประสงค์ไว้ทุกประการนะฮะขอเปิดประชุมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ